อันนี้ เหรียญ เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่อิน นันทโกโอ้โหนี่ ทองแดงผิวไฟ เหรียญนี้สวยนะ ใช่ไหม เนี่ยเอาออกจากซีลได้ไหมไม่ได้ ปีห้าแปด นี่ก็เหรียญละสามร้อย นะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปแต่ละองค์ลงมานะครับ โอ้วันนี้ยังไง เนี่ย ไปค้นเจอ วัดบ้านไร่หลวงพ่อทอง เออหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ เนี่ยอย่างนี้ หลวงพ่อทองบารมีครึ่งองค์อย่างเงี้ย ก็เหรียญละสามร้อย นะ อ่ารุ่นสร้างบารมีปี หกศูนย์ เนี่ยเหรียญละสามร้อย แล้วนี่ก็ สร้างบารมีเหมือนกันใช่ไหมอ่าสร้างบารมีเนื้อทองแดงผิวไฟ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแบบนี้มาให้ดูกันนะครับคือผมจะมีสองร้อยกับสามร้อยนี่แหละ นะ